สวัสดีครับ ค่ำคืนนี้นำเสนอผ้าถุงทอมือสุโขทัยนะครับ ตัวซิ่นและตีนซิ่นเป็นผ้าฝ้ายนะครับ เราเรียกว่าผ้าทอมือซิ่นตีนจกสุโขทัยนะครับ ส่วนใหญ่ตีนซิ่นเชิงซิ่นจะเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนนะครับ ตัวซิ่นก็มีความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นลายริ้วลายมุกนะครับ เราก็อัดผ้ากาวให้แล้วทุกผืนนะครับ ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท สนใจก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับ ราคาสมเหตุสมผลมากเลย เนื่องจากว่าเป็นผ้าทอมือเราตั้งราคาไว้ที่การันตีคุณภาพเลยนะครับ สีสวยสีคลาสสิก สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท อัดผ้ากาวให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สนใจทักมาสอบถามกันได้นะครับ จะได้ผ้าทอสวยๆ ผ้านิ่มๆ ละมุนละมุน สีสวย สีไม่ตกนะครับ ไปสวมใส่อย่างแน่นอน มีหลากหลายสีสันให้เลือกนะครับ ทักมาทาง ไอ ดี ไลน์ หรือเบอร์โทรศัพท์ที่แจ้งไว้ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือ Subscribe กันด้วยนะครับ รับรองว่าได้ผ้าทอมือสวยๆ รับรองว่าได้ผ้าทอมือสวยๆ ไปสวมใส่อย่างแน่นอนเลยนะครับ อย่าลืม ไอ ดี ไลน์ สี่สามหกเจ็ด หรือเบอร์โทรศัพท์ที่แจ้งไว้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ